เห็นเด็กโวยวายไหม เป็นอะไรเนาะ
เอายังคักแท้
ห้าวห้าวห้าว โอเค อ๋อ
แล้วก็ทุกอย่าง แต่ยาก็เพิ่มนี่
อ๋อใส่ยา อ่ะกินกล้วยกินกล้วย ปิดร้านแล้วนะคะจะไปทำงานแล้วไม่ขายแล้ว อ่ะกินกิน
เอาเอาแม่มันแม่มันมานำ
เดี๋ยว
ทำไมกับพ่อดอก
แม่จะเทให้
เอาให้มันก่อนก็อันนึงแล้วมันจะหนีดอก
มันไม่เอามันเล่น เฮ้ย
พูดน่ะเตะซะเลย
แม่ เห็นมันรู้
เตะซะเลย
ใส่วิตามินก่อนนะคะ วิ่งแรงมาก เดี๋ยวฝากปิ่นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาผลไม้ไปให้พี่บัวก่อนนะคะ ไปพ่อไปเลย
ตัวนี้บอก
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ยา
เตะขึ้น เขาโมโหอะไรอะเนี่ย ใส่จะใส่วิตามินสิ โมโหโมโห วิ่งแรงมากใช่ไหม เครียดอะไรเนาะลูกสาว
ตัวใดก็ได้
ไม่กินนะคะห่วงเล่น เดี๋ยวพาเดินไปดูพี่บัวก่อนเดี๋ยว
อืม
ให้คุณปู่เดินไป
ถ้าว่ามันสุกใส่ข้าวคั่วแล้วก็เลยจะค่อยปรุงมัน